สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ Jinnyelle Diary อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมีสาระอีกเหมือนเคยค่ะ ถ้าได้มานั่งคุยหน้ากล้องเมื่อไหร่ก็คือต้องมีสาระแน่นอน จินนะคะจาก Jinnyelle Diary นะคะใครที่เข้ามาช่องจินใหม่นะคะ ก็แนะนำตัวก่อนนะคะว่าชื่อจินนะคะ ตอนนี้จินอยู่ที่เพิร์ธนะคะออสเตรเลียนะคะ ก็มีคลิปหนึ่งที่ได้รับการตอบรับดีมากๆ ก็คือคลิปเกี่ยวกับเรียนโทปริญเรียน เรียนปโท ค่ะ เนื่องจากว่ามีคลิปที่ได้รับการตอบรับที่ดีมากนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเรียนปริญญาโทฟรีที่ออสเตรเลียนะคะ จินก็เลยคิดว่าเฮ้ยรู้สึกว่ามีคนที่แบบสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมาก ซึ่งในคลิปนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนกดเข้าไปดูนะคะ มันเป็นคลิปที่เกี่ยวกับ จินไม่ได้แบบว่ามีข้อมูลจากมหาลัยเอง แต่ว่าจินมานั่งอ่านข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเรียนฟรีปริญญาโทในเว็บไซต์ของรัฐบาลนะคะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะมาก บางคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ช่วยทุกคนนะคะ ที่สนใจที่จะมาเรียนหนังสือที่ออสเตรเลียนะคะ หรือว่าวีซ่า Student Visa เนี่ยเขาเนี่ยมีเรื่องอัปเดตอะไรบ้างที่จินเข้าไปดูแล้ว เอาล่ะพูดเยอะแล้วยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้อมูลในเว็บไซต์กันเลยค่ะ
ดีกว่านะคะ ให้มั่นใจว่า subclass ที่จินเข้าไปคือถูกต้องก็คือ Student Visa Subclass ห้าร้อย นะคะ ห้าศูนย์ศูนย์ ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้น Overview เข้าไปดูหัวข้อแรก Overview ก็คือภาพรวมของวีซ่าตัวนี้คืออะไรนะคะอ่าเห็นไหมเขาจะมีเขียนว่า visit Australia to participate in a course of study ก็คือมาเพื่อมาเรียนนะคะอ่าอันนี้หัวข้อต่อไปก็คือเรื่อง stay อันนี้ก็ up to five years and in line with your enrollment ก็คือสามารถอยู่ได้สูงสุด ห้า ปีนะคะ ขึ้นอยู่กับคอร์สที่คุณลงเรียน ค่าใช้จ่ายในเรื่องของวีซ่าคอร์สก็คือ เจ็ดร้อยสิบ เหรียญ from เวลาเขาเขียนว่า from ราคาเท่าไหร่เนี่ย แปลว่าไม่ได้แปลว่าราคาเท่านั้นราคาเดียวนะคะ เริ่มต้นที่ราคา เจ็ดร้อยสิบ เหรียญนะคะ Processing time นะคะ For an indicating of processing time for this visa use the visa processing time guide tool อันนี้เขาก็จะบอกว่าอยากรู้ว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ก็ให้กดเข้าไปดู มันจะมีบอกไว้ว่าสามารถคำนวณได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งตรงนี้จินจะไม่ขอเข้าไปลึกให้คุณสามารถเข้าไปกรอกรายละเอียดข้อมูลของตัวคุณเองนะคะ ให้เรียบร้อยถ้าคุณอยากจะรู้นะคะ ส่วนในเรื่องของ with this visa you can ก็คือด้วยวีซ่าตัวนี้คุณสามารถทำอะไรได้ หนึ่ง participate in eligible course of study of course ก็คือการ มาเพื่อมาเรียนก็คือสามารถเรียนหนังสือได้ travel in and out of of Australia ได้ ก็คือการเข้าออกประเทศโดยปกติสามารถทำงานได้ work up to forty-eight hour a fortnight ให้จำคำนี้นะคะ ออสเตรเลียเขาจะใช้คำว่า fortnight เนี่ยแปลว่า สอง อาทิตย์นะคะ ทุกๆ สอง อาทิตย์ก็คือ fortnight นะคะ forty-eight hour ก็คือตกอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่ออาทิตย์นะคะ You must ก็คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ apply online in or outside Australia คุณจะต้องสมัครออนไลน์ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือนอกประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ก็ต้องทำผ่านออนไลน์นะจ๊ะ Be enrolled in a course of study in Australia สิ่งที่ทำต่อไปก็คือก็ต้องสมัครโรงเรียนให้ถูกต้องถูกไหมคะ Hold Overseas Student Health Cover O S H C or fall in one of the exemption category อันนี้ก็แปลว่าอาจจะต้องมีการมีการมี การสมัครหรือว่ามีเรื่องของประกันสุขภาพสำหรับการที่เป็นนักเรียนนะคะ เช่นอาจจะต้อง ไปมีประกันสุขภาพของโรงพยาบาลหรือหน่วยงานอะไรที่ทางรัฐบาลออสเตรเลียเขารับรองไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มาเนี่ยต้องมีประกันสุขภาพนะคะ must be six year or older ก็คืออย่างน้อยต้องมีอายุ ไม่ต่ำกว่า หก ปีนะคะ ขึ้นไปนะคะ ถึงจะสมัครตัววีซ่านักนักเรียนได้ Prove you have a welfare arrangement if you are under eighteen ก็แปลว่าคุณจะต้อง อาสามารถพิสูจน์ได้ว่า ก็คือเขาบอกว่าถ้าคุณอายุต่ำกว่า สิบแปด เนี่ย คุณจะต้องมี การชี้แจงในเรื่องของอค่าใช้จ่ายค่าครองชีพอย่างเงี้ย จะเอามาจากไหน จะอะไรยังไง จะต้องแจ้งให้เขาทราบได้นะคะ ชี้แจงได้ว่าแหล่งเงินหรือว่าแหล่งทุนเนี่ยมาจากไหนนะคะ เขาก็จะถามตรงนี้ Hold an eligible substantive visa อันนี้ตามที่เข้าใจก็คือว่าถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้วีซ่า subclass ห้าร้อย ไว้ถูกไหมคะ แต่คุณมีไปอีกนะคะ คุณก็มีสิทธิ์ที่จะสามารถสมัคร วีซ่า subclass ห้าร้อย ได้ค่ะ เพราะว่าในการสมัคร วีซ่าของประเทศออสเตรเลียเนี่ยมันจะมี subclass เยอะมากให้คุณเข้าไปดูให้ดีๆว่าตัวคุณสมัครถูกต้องตาม subclass ที่คุณต้องการไหม condition การเรียน condition การ ใช้ชีวิตอะไรเงี้ย คุณจะต้องดูให้ถูกต้องนะคะ พวกนี้ เพราะว่าผลก็คือถ้าสมมติคุณเนี่ย มาสมัครวีซ่า subclass ห้าร้อย ปุ๊บเนี่ย จะทำให้วีซ่าตัวอื่นของคุณเนี่ยมันโดนปิดไปทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องพิจารณาให้ดี
เกี่ยวกับเรื่อง about this visa นะคะ อันนี้มันจะเหมือนลงลึกเข้าไปอีกว่า
ที่จินพูดไปตะกี้แหละนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอคุณทำอะไรได้บ้างเกี่ยวกับวีซ่าตัวนี้ออยู่ได้นานเท่าไหร่นะคะ ซึ่งเห็นไหมคะตัวหนังสือสีฟ้าที่มีขีดเส้นเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่คุณสามารถคลิกเข้าไปได้อะ length of stay for student visa เข้าไปดูนิดนึงก็ได้ ในเรื่องของอเดี๋ยวจินขออ่านแป๊บนึงนะคะ The length of stay is based on the course you attend to study คือคำแรกที่เขาประโยคแรกที่เขาพูดก็เลยบอกเลยนะคะว่าการที่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ยอยู่ที่คอร์สที่คุณเรียนนั่นแหละอ่ามันจะไม่มี limit time มันจะไม่มี time เขียนไว้เป๊ะๆว่าแต่ละวีซ่าตัวนี้สามารถอยู่ได้กี่ปีเออวีซ่านักเรียนตัวนี้อยู่ได้กี่ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันขึ้นอยู่กับคอร์สของคุณนะคะ ค่ะมาพูดกันถึง length of course กับ length of stay นะคะสำหรับคอร์สที่จบมีอายุคือคอร์สสิบ เดือนขึ้นไปนะคะแล้วคอร์สจบที่เดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะให้วีซ่าอยู่ได้ length of stay ก็ส่วนใหญ่เขาจะให้วีซ่าอยู่ได้ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมปีถัดไป แต่ถ้าเป็นคอร์สสิบ เดือน หรือมากกว่า สิบ เดือนที่จบเดือนมกราคมถึงตุลาคมสั้นขึ้นมาอีก ก็ส่วนใหญ่เขาก็จะให้วีซ่าอยู่ต่อได้อีก สอง เดือนเป็นขึ้นไปนะคะ ส่วนคอร์สที่มีคอร์สเรียนที่น้อยกว่า สิบ เดือน เขาก็ส่วนใหญ่เขาก็จะให้อยู่แค่ หนึ่ง เดือนนะคะ one month longer than the course นะคะ โดยทั้งหมดแล้วเนี่ย the maximum length of stay for student visa will generally not exceed five year คือได้เต็มที่ยังไงก็ได้แค่ ห้า ปีนะคะสำหรับคอร์สเรียนนะคะ เขาก็จะไม่ได้มาก
ซึ่งบางทีนะคะ ถึงแม้เราจะใช้ immigration agent หรือว่าใช้คนที่ทนายหรือว่าใครที่ช่วยเหลือในเรื่องวีซ่า คุณก็อาจจะต้องมีความรู้ส่วนตัวด้วยว่า เฮ้ยจริงๆ ข้อมูลที่เขาให้มามันถูกต้องไหม โดยการที่เข้าไปนั่งอ่านในเว็บไซต์เองเลย จริงๆ แล้วการ apply วีซ่าของประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาทำออนไลน์กันหมดแล้วตอนนี้นะคะ ซึ่งมันสะดวกรวดเร็วมาก บางทีคุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องข้อมูลของคุณเนี่ยไม่ซับซ้อนมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ stay longer ก็คือถ้าต้องการที่จะอยู่นานกว่านี้ล่ะ ในการที่จะต้องการเรียนต่อเนื่องนะคะ ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย you must apply for a new student visa สมมุติว่าวีซ่าคุณเนี่ยจบละ วีซ่าคอร์สเนี่ยจบละ คุณจะต้องอ่า apply ตัวใหม่นะคะวีซ่าตัวใหม่ If your student visa will expire before your graduation, you might be eligible for a visitor Visa Subclass หกร้อย คือคือว่าถ้าสมมติว่าวีซ่าคุณเนี่ยหมดอายุก่อนที่คุณจะเรียนจบ คุณอาจจะสามารถยื่นวีซ่าชื่อ Visitor Visa Subclass หกร้อย ได้นะคะ But you will need a letter from your education provider with the date of your graduation คุณก็จะต้องมีจดหมายของทางโรงเรียนเนี่ย เพื่อบอกว่าคอร์สคุณเนี่ยจะจบวันไหนนะคะ If you hold or held student visa and complete specific qualification in Australia in the last six months, you might be eligible for temporary graduate visa. สมมุติว่าคุณเนี่ยถือวีซ่านักเรียนแล้วได้จบบางคอร์สที่แบบทางออสเตรเลียเนี่ยสามารถให้คุณเนี่ยอยู่ต่อได้จนถึง หก เดือน ก็มีนะคะ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็น subclass สี่แปดห้า อันนี้มันจะมีรายละเอียดเยอะมากนะคะสำหรับการที่จะสามารถอยู่ต่อได้ If you want to stay longer for other reason, you must apply for a new visa that suits your circumstances. ก็แปลว่าถ้าสมมุติคุณจะอยู่ต่อด้วยเหตุผลอื่นเนี่ย คุณก็จะต้อง apply visa ให้มันเหมาะสมกับประเภทที่คุณอยู่ อย่างเช่นว่าคุณอยากจะทำงานต่อ แต่คุณจะมา apply student visa อย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ถูกไหมคะ ก็จะต้องหาทางที่จะไป apply visa ตัวอื่นนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยเนี่ยเขาคลิกเข้าไปได้ว่ามันมีoption ไหนอีกบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันนี้จีก็จะไม่ลงลึกนะคะ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบหลากหลายมากเห็นไหม มีเกี่ยวกับ visit and tourism study work หรือว่าจะมาอยู่ถาวร live here permanently หรือว่าจะมาเจอครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม คือเขาไม่อยากให้คุณเนี่ยมาอยู่ด้วยวีซ่าที่มันแบบผิดวีซ่าแล้วมันจะทำให้ผิดกฎของเขานะคะส่วนค่ะคอร์สค่าสมัครวีซ่าตัวนี้อยู่ที่เริ่มต้นตั้งแต่ เจ็ดร้อยสิบ เหรียญสำหรับตัวผู้สมัครนะคะ แล้วก็ there is also a charge for each family member who apply for the visa สมมุติคุณจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะสมัครวีซ่าตัวนี้ตัวคุณเนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดร้อยสิบ เหรียญ และก็ต้องจ่ายสำหรับใครที่จะติดตามคุณมาด้วยนะคะ เช่นลูกลูกหรือว่าสามีภรรยาอะไรอย่างเงี้ยที่ติดตามมาด้วยก็ต้องจ่ายแยกนะคะ You might also have to pay other costs for health check, police certificate and biometric ก็แปลว่าคุณก็จะต้องจ่ายเรื่องของแบบก็ต้องมีตรวจสุขภาพด้วย แล้วก็จะมีแบบอะไรอะประวัติรับรองอะไรอาชญากรรมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมภาษาไทยนะคะ แล้วก็ biometric ก็คือจะต้องมีการพิมพ์ลายนิ้วมือก็ต้องเสียตรงนั้นเพิ่มด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ต้องอคำนวณค่าใช้จ่ายให้ดีๆนะคะ To work out what your visa will cost, use the visa pricing estimator อันนี้ก็จะเป็นนี่กดเข้าไป เนี่ย เขาสามารถให้คุณคีย์เข้าไปเลยว่า คุณต้องคุณสมัครวีซ่าตัวไหน ถ้าคุณทำตามสิ่งที่เขาบอกไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะสามารถคำนวณได้ว่าจริงๆ แล้วจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ uh, include family. You can include family members when you lodge your visa application for student visa. Your family member is ก็คือว่าคุณสามารถสมัครวีซ่านักเรียนเนี่ยร่วมกับครอบครัวคุณด้วย แต่ว่า family member ก็คือสมาชิกในครอบครัวของคุณจะต้องเป็น your partner คือคู่สามีภรรยานะคะ or your or your partner dependent child ก็คือลูกคุณหรือลูกของลูกติดของคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าตราบใดที่เป็นลูกของคุณหรือว่าอยู่ในครอบครัวเดียวกันถึงแม้จะเป็นลูกติดของคุณ uh, who is unmarried and has not turned eighteen years of age ก็คือว่า dependent child เนี่ย ก็จะมีคำจำกัดความอีกว่า จะต้องเป็นเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด นะคะคุณถึงจะเรียกว่าเป็นผู้ติดตามที่เป็นเด็กได้นะคะเขาเขาบอกอีกว่า we cannot grant a student visa to your child if they turn eighteen สมมติเขาอายุ สิบแปด แล้ว สมมติว่าปีเนี้ยเดือนนี้แบบ turn แบบคือว่าอายุ สิบแปด แล้วเนี่ย ในช่วงที่สมัครวีซ่าปุ๊บ they need to apply for their own visa สมมติว่าช่วงเวลาที่รอวีซ่าเนี่ย มันใกล้มากแล้วที่จะเป็นช่วงที่ turn คืออายุ สิบแปด ย่างเข้า สิบแปด ถูกไหมคะ คุณก็จะต้องเขาเรียกว่าอะไรอะเปลี่ยนไป apply วีซ่าตัวใหม่สำหรับเด็กติดตามที่มีอายุ สิบแปด นะคะ เขาไม่สนเลยว่าช่วงที่สมัครเนี่ยยังไม่ถึง สิบแปด ตราบใดที่ย่างเข้า สิบแปด แล้วช่วงเวลาที่วีซ่ากำลังโดนพิจารณาแล้วเด็กที่ติดตามมาเนี่ยมาอายุ สิบแปด ตอนที่จะพิจารณาปุ๊บ ก็ไม่ได้แล้วนะคะ ตรงนี้ให้ดูให้ดีๆนะคะ ถ้าใครจะพาเด็กหรือว่าลูกครอบครัวติดตามมาด้วยนะคะ You must declare your family member in your student visa application even if they do not plan to travel with you to Australia ก็คือว่าคุณจะต้องแจ้งให้ทางรัฐบาลออสเตรเลียทราบให้หมดเลยนะคะว่าใครคือคนในครอบครัวของคุณบ้าง ถึงแม้เขาจะไม่ได้เดินทางมากับคุณด้วยก็ตาม เขาอยากจะรู้ชื่อนามสกุลให้ครบถ้วน ถ้า if you do not do this ถ้าคุณไม่ทำตามนี้ your family members will not be eligible for a student visa to join you in Australia ก็แปลว่าถ้าคุณมาบอกเขาทีหลังเนี่ย คุณเด็กหรือว่าคนนั้นก็จะไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถเข้ามาอยู่ในออสเตรเลียได้นะคะ เพราะว่าเขาให้คุณเนี่ย declare แล้ว แต่ว่าคุณน่ะไม่ได้แจ้งเขาให้ทราบตั้งแต่ตอนแรก เด็กคนนั้นก็จะโดนตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ ตรงนี้ให้ระวังให้ดีค่ะ Your family member can also apply as a subsequent entrant at a later time separate from your application อย่างไรก็ตาม Family Member ของคุณเนี่ยก็อาจจะสามารถทำวีซ่าแยกตัวอื่นไปได้ อันนี้จินจะไม่ลงลึกนะ เพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับวีซ่านักเรียน จินจะโฟกัสตรงวีซ่านักเรียนอย่างเดียวนะคะ You can be in or outside Australia อันเนี้ยชัดเจนเลย เขาบอกเลยว่าคุณสามารถ apply วีซ่านักเรียนเนี่ย แม้ว่าคุณจะอยู่ในประเทศหรือนอกประเทศออสเตรเลียก็ได้ When you apply for the visa and when we decide on your application อันนี้ก็ลงลึกไปอีกบอกว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศออสเตรเลีย คุณสามารถ apply วีซ่าตัวนี้ได้ และแม้ว่าเขาจะช่วงในช่วงพิจารณาวีซ่าคุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในประเทศนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครที่มีความซับซ้อนในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวเนี่ยจินว่าเข้าไปศึกษาโดยส่วนโดยตรงจะดีกว่านะคะ หรือว่าปรึกษา immigration agent ที่ไทยก็ได้ หรือว่าที่นี่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาน่าจะให้ข้อมูลได้ดีกว่าอ่ะต่อไปไปแปลตรงเรื่อง processing time นะคะ For an indication of processing time for this visa นะคะ เขาอันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าจะต้องใช้เวลาระยะเวลาพิจารณาเท่าไหร่นะคะ ในการที่จะทราบได้ว่าเราจะได้วีซ่าผ่านวีซ่าเนี่ย This will show the processing time for recently decided application. It is a guide only and not specific to your application. อันนี้ก็จะแปลว่าเขาไม่สามารถจะบอกได้เป๊ะๆว่าแบบคุณจะได้วีซ่าตอนไหนนะคะ ซึ่ง your application can take longer to process if คือในการที่เขาไม่สามารถระบุได้ว่าจะได้วีซ่าเมื่อเออผลจะออกเมื่อไหร่เนี่ย แต่มันก็จะมีบางกรณีที่จะต้องพิจารณานานหน่อยก็คือ you do not fill in fill in it correctly แปลว่าคุณกรอกเอกสารไม่ครบถ้วนหรือว่าไม่ถูกต้องนะคะ you do not include all the document we need or we need more information from you หรือว่าคุณไม่ได้รวบรวมเอกสารให้ครบถ้วน หรือว่าเขาต้องหาข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ It take us time to verify your information แล้วก็บางทีอาจจะต้องนอกจากไปสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วเขาอาจจะต้องหาดูด้วยว่าข้อมูลที่คุณให้มาเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงหรือมันถูกต้องยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้การพิจารณานานขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็คือ we can't process your application if you do not pay the correct visa application charge สมมุติว่าจ่ายมาไม่ครบถ้วน จ่ายมาไม่ถูกต้องก็อาจจะทำให้ผลการพิจารณานานขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้นะคะ เรื่องต่อไปก็คือ travel การเดินทาง You can travel outside Australia and return as many times as you want while the visa is valid. ก็คือสามารถเดินทางเข้าออกได้เต็มที่สบายเลยค่ะตราบใดที่แบบ วีซ่าคุณยังมีระยะเวลาให้นะคะ The time you spend outside Australia does not extend the visa แปลว่าการที่คุณจะอยู่นอกประเทศออสเตรเลียไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ได้แปลว่าเฮ้ยจะทำให้แบบสมมติว่าออกไปสองเดือนสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะแล้วกลับมาฉันจะได้สองเดือนสามเดือนเพิ่มมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ Visa label อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่า เอ๊ะ ฉันจะได้ไอตัวสแตมป์เนี่ย ตัว label ของวีซ่าเนี่ยในพาสปอร์ตหรือเปล่า We will digitally link your visa to your passport. You will not get a label in your passport. คุณจะไม่ต้องมีการสแตมป์ลงในหนังสือเดินทางของคุณนะคะ เขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาเป็น e-ticket เอ้ย sorry <laughs> นี่เขาเป็น e-passport หมดแล้วค่ะทุกคน ให้รู้ไว้ว่าคุณก็จะไม่มีการสแตมป์ในตัวหนังสือเดินทางของคุณค่ะตัวนี้เลยเรื่องของ step by step มาดูทีละขั้นตอนเลยดีกว่านะคะ ในการขอวีซ่า Subclass ห้าร้อย Student Visa นะคะอ่า step one before you apply ก็คือก่อนที่คุณจะสมัครถ้าคุณอยู่นอกประเทศ outside Australia apply for your visa at least eight weeks before your course start เขาให้คุณเนี่ยเผื่อเวลาไว้เลยอย่างน้อย แปด อาทิตย์ก่อนที่คอร์สเรียนเนี่ยจะเริ่มนะคะ ให้คุณเริ่มสมัครอย่างน้อยนะคะ at least eight weeks นะคะ แต่ถ้าคุณ apply ในออสเตรเลีย หรือว่าสมัครในออสเตรเลีย allow plenty of time to apply for your next visa. Avoid waiting to the last day your current substantive visa expire เขาไม่อยากให้คุณเนี่ยรอจนแบบวินาทีสุดท้ายแล้วค่อยมาสมัครนะคะเนี่ย in case of unexpected complication as we may not always be able to help you บางทีเนี่ยถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณจะสมัครคอร์สต่อไปคือคอร์สอะไรหรือว่าจะต้องการจะเรียนต่ออะไรให้ให้เริ่มหาข้อมูลแล้วก็สมัครเลยนะคะเผื่อมันมีเรื่องอะไรที่มันจะทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถได้วีซ่าได้ทันนะคะ อันนี้คือมันก็จะบอกเลยว่าก่อนที่คุณจะสมัครจะต้องจัดการเรื่อง health exam ก็คือตรวจสุขภาพ get help with your application application ก็คือให้ดูให้เรียบร้อยพวกเอกสงเอกสารอะไรอย่างเงี้ยเช็คพาสปอร์ตนะคะ have a valid passport ต้องดูให้ดูให้ดีว่าพาสปอร์ตหมดอายุหรือยังหรืออะไรพวกนี้นะคะ อันนี้คือ step one นะคะ step two gather your document to see what you need to provide use the document checklist tool เห็นไหมเขาบอกไว้แล้วมันจะมี checklist tool ให้กดเข้าไป นี่ มันน่าจะมีกดพอคุณกดเข้าไปแล้วคุณอาจจะได้ช่วยในเรื่องของว่าคุณต้องการต้องการ checklist อะไรบ้างในการสมัครนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะมีลิงก์กับทางโรงเรียนไว้แล้วอะไรแบบนี้นะคะ Enter your country of passport and education provider to get accurate document checklist เห็นไหมเขาบอกเลยว่าถ้าคุณใส่พาสปอร์ตหนังสือเดินทางแล้วก็ Education provider ก็คือสถานที่เรียนของเราให้เรียบร้อย มันก็จะมีบอกเลย มันจะมี accurate document checklist ให้เลยว่า ให้ถูกต้องเลยว่า checklist เนี่ยคุณต้องต้องต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะคะ Choose the option I have not decided on a provider yet แล้วคุณเขาก็บอกว่าคุณสามารถที่จะเลือกว่าฉันยังไม่ได้ตัดสินใจเลยว่าจะเรียนกับโรงเรียนไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะคะ คุณก็คลิกตรงนั้น ถ้าสมมติคุณยังไม่รู้ว่าจะไปเรียนที่ไหนนะคะ ตัวไอ้ checklist tool ตรงเนี้ย มันจะบอกคุณว่า the tool will tell you what you what you will need to provide evidence of. If the tool says you need to provide evidence of a certain thing, select show step to see what kind of evidence we might accept. ก็คือมันจะบอกเลยนะคะว่าคุณต้องการเขาต้องการเอกสารหรือหลักฐานอะไรบ้างนะคะ Recheck the document checklist based on the country of passport and education provider just before you submit your application to be sure you have the most current list. The document checklist tool is updated twice a year on thirty-first March and thirty September. เขาให้คุณเนี่ย เอ่อ double check เช็คเอกสารให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันจะ base อยู่ที่ประเทศหนังสือเดินทางของคุณ แล้วก็สถานที่เรียนนะคะ เพราะว่าไอตัวเช็คเอ่อ checklist เนี่ยมันอัปเดตทุกๆสองเออปีละสองหนนะคะ ซึ่งเขาค่อนข้างมั่นใจในตัว checklist tool ของเขามากว่ามัน accurate เพราะฉะนั้นเขาอยากให้คุณหาข้อมูลให้ดีว่าเนี่ยสถานที่เรียนคือที่ไหนมันก็จะช่วยได้เยอะนะคะนะคะ หวังว่าจะยังนั่งฟังกันอยู่ <laughs> อ่ามาที่step ที่สาม apply for the visa อ่ามาถึงตรงนี้แล้วในการ apply visa you must apply for this visa online. You can be in or outside Australia ก็พูดย้ำอีกครั้งก็คือสวีซ่าตัวเนี้ยจะอยู่ในหรือนอกประเทศออสเตรเลียก็ต้องทำออนไลน์นะคะ อันนี้แจ้งไว้ตั้งแต่ช่วงต้นแล้วเนาะ You should submit a complete and decision ready application. Application that are lodged without relevant documentation may be refused or delayed. The application form in ImmiAccount tell you what document to attach.
ก็แปลว่าคุณจะต้องยื่นเอกสารที่พร้อมแล้วนะคะ เขายังบอกอีกว่าถ้ายื่นเอกสารที่ไม่พร้อมเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนปฏิเสธวีซ่าได้ค่ะ
ใกล้จบแล้วค่ะ ที่ apply ออนไลน์ละ apply ออนไลน์ทำอะไรบ้างคุณก็ตาม step นี้เลย หนึ่ง สอง สาม ของเขา ถ้าคุณยังไม่มี account ก็ create แต่ถ้ามีแล้วก็ log in นะคะ สอง คือ attach document ก็ใส่แนบเอกสารออนไลน์ไปเลย สาม เสร็จแล้วก็ pay visa application charge เสร็จแล้วก็จ่ายตังค์นะคะ ง่ายมากเหมือนไม่ได้ยากเลยถูกไหมคะ เนี่ยก็ตามขั้นตอนเลยมี สาม step สี่ หลังจากที่ after you apply นะคะ step สี่ แล้วเนาะใกล้จบละ see what you can you can and must do After you apply นะคะ you should respond to any request for information promptly. You do not need to wait until the deadline to respond to a department request for further information. เขาอยากให้คุณเนี่ยคอยติดตามเลยนะคะ ว่าถ้าสมมุติมีการอขอข้อมูลเพิ่มเติมจากทาง Immigration คุณจะต้องอรีบจัดการแจ้งให้ทราบเลยนะคะ เพราะไม่งั้นก็จะทำให้ระยะเวลาในการพิจารณานานขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ You should also regularly log into your ImmiAccount to check for message อันนี้ก็สำคัญในการ create ตัว login หรือว่าตัว account with Immi account เนี่ย มันจะทำบางทีเขาอาจจะส่ง message ที่อยากให้คุณเข้าไปอ่าน ก็คอยเช็คเรื่อยๆนะคะ ว่ามีจดหมายอะไรจากทาง immigration ไหม ให้เข้าไปดูได้ login ด้วยตัวเองนะคะ You should avoid booking travel before your visa had been finalized ก็คือถ้ารู้ว่ามันใกล้ถึงเวลาที่วีซ่าของคุณจะโดนพิจารณาเนี่ย ก็อย่าเพิ่งเดินทางไปไหนนะคะ เพราะบางทีเขาอาจจะติดต่อคุณอะไรอย่างเงี้ย Status up status update. If it's if it is within standard processing time, do not call. We can't provide any further update on the application progress. You can see if we have asked for more information in your ImmiAccount. ก็แปลว่าเขาว่าไม่อยากให้คุณเนี่ยโทรหาเพื่อถามว่าผลวีซ่าเป็นยังไงนะคะ เขาเนี่ยจะไม่สามารถให้ข้อมูลอะไรได้มากนะคะ นอกจากให้คุณเนี่ยเข้าไปติดตามในตัว Account ที่คุณล็อกอินไว้ มันจะง่ายกว่านะคะ ตรงเนี้ยโดยที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะตัดความวุ่นวายลำบากในการโทรหา Immigration อะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องให้เพิ่มเติมก็คือในการ biometric ก็คือพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจสุขภาพ แล้วก็ต้องไม่ทำผิดกฎหมายอะไรในออสเตรเลียนะคะ เอกสารหรืออะไรพวกนี้ให้พร้อมอะไรอย่างนี้นะคะ หรือต้องการที่จะแจ้งอะไรข้อมูลเพิ่มเติม สุดท้ายละ step five visa outcome. We will let you know in writing our decision about your visa application. We will tell you your visa grant number, the date your visa expire, and your visa condition. ก็แปลว่าถ้าสมมติผลวีซ่ามันออกแล้วเนี่ย ให้คุณคุณก็จะได้อะไรบ้างหนึ่งก็คือตัวเลข grant number ก็คือตัวเลขวีซ่าที่คุณได้นะคะ เป็นเลขอะไร แล้วก็ the date your visa expire จะวีซ่าจะหมดวันไหน แล้วก็คุณมี condition ติดอะไรไหมที่จะต้องพิจารณา ไม่ใช่ว่าคุณได้วีซ่านักเรียนแล้วจะได้ condition เหมือนกันนะคะ อาจจะมีอะไรที่แบบคุณต้องคอยตรวจละเอียดให้ดีๆนะคะ ให้คุณเนี่ยเก็บเอกสารตัวนี้ไว้นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณอยู่ในออสเตรเลียนะคะ Keep a copy of the decision with you when you in Australia บางทีคุณอาจจะต้องใช้จดหมายตัวนี้ในการติดต่อกับทางราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ If we refuse your visa, we will let you know as well นะคะ ก็แปลว่าในถ้าเกิดเขาจะปฏิเสธวีซ่าเขาก็ต้องบอกคุณเหมือนกันนะคะ เขาจะไม่ได้หายเงียบไปเฉยๆ We will tell you why we refuse and whether you have a right to review the decision อันนี้เขาก็บอกอีกว่าเขาจะบอกด้วยว่าทำไมเขาถึงปฏิเสธวีซ่าคุณ แล้วก็ถ้าคุณไม่พอใจในผลการตัดสิน คุณสามารถที่เขาอาจจะมีข้ออะไรที่แจ้งว่าให้คุณรีวิวหรือว่าให้พิจารณาใหม่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจของเขาได้นะคะ We will not refund แต่ว่าไม่สามารถคืนเงินได้ค่ะ อันนี้ชัดเจนมาก บอกเลยว่าไม่คืนเงินนะจ๊ะ
อ่าเป็นไงบ้างคะ ข้อมูลที่จินอ่านไว้เนี่ยน่าสนใจไหม แล้วก็เข้าใจง่ายไหม ยังไงติชมแนะนำได้นะคะ ถ้าสมมติจินอ่านเร็วไปหรือว่าให้ข้อมูลหรือแปลไม่ชัดเจน ยินดีต้อนรับสำหรับคำติชมทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้จินด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นิดนึงเพื่อจะได้ทำข้อมูลดีๆออกมาให้ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมมาถึงตอนนี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ บาย